ไปซ้ายครับสัญญาณมาเกมเริ่มครับ มาดูต่อ ชนะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศใครแพ้ไปชิงอันดับ3สนาม2นะฮะ สนาม1จะถ่ายทอดสดนัดชิงนะครับ ตาต้ากับเพชรซ่าสู้ๆนะคุณดารารัตน์บอกมาครับ น้องเฟิร์นสู้ๆน้องเฟิร์สหรือเปล่าครับมาดูต่อ แหมในจอนี่กลางคืนนี้ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับภาพเสียงในสนามเนี่ยครับ แล้วอีกสนามได้อีกแล้วครับโอ้โห คืนมาก่อนนะน้องติน เดี๋ยวว่าสู้ๆเอาถ้วยรางวัลฝากแม่ใหญ่ด้วยนะ FC กะเพราใช่ไหม <laughs> หอมกะเพรา เหลือเกินนะตอนนี้วางยาวมาตาต้าบอลลงสวยสวยแล้วพลิกได้ครับใหญ่เบียดแล้วแหวกตาต้าแข็งกว่าแล้วโอ้โหล้มไปแล้วซัดโอ้โหปัดซี่บอกมาครับ คุณนิพงษ์เคสบอกว่าโซลปอร์ดสู้ๆครับคำหมากสู้ๆชาลีสู้ๆนะคุณลานีบอกมา FC คำหมากชาลีสู้ๆนะฮะ <coughs> มาดูต่อโซลปอร์ดแหวกมาทางฝั่งซ้ายแล้วยิงฉลับชนโก้ยไม่ได้ครับยังไม่ได้ประตูขึ้นนำมาทางฝั่งของโซสปอร์ตครับเช็ดคานเมื่อสักครู่นี้เข้าซ้ายโยกโยกแล้วล้มโอ้สัญญาณไม่มาครับกด F10 ไว้หน่อยกด F10 หน่อย เซฟไว้หน่อย แล้วมาดูเกมโต้ ของ My Friend ครับ แล้วทับไปก่อน ใช่ไหมผมมองไม่ชัดนะไม่เห็นรูปนะครับว่าใครเป็นใครมาดูเกมโต้ฝั่งขวาโต้มาของ My Friend ไม่ได้ครับ ตาตั้งบอกเพชรซ่า44นะครับคุณปรเมศบอกภูผาเบอร์โทร เบอร์ไหนภูผาเบอร์ไหนครับบอกกันมาหน่อยครับผมไม่ได้ข้อมูลมากมายนะครับ ทางฝั่งของ My Friend นะครับ21 สตางค์ขอบคุณมากครับผมจดอยู่21 สตางค์7เปา11ดีเซลวัยรุ่นการหน้า ดูเปิดเตะมุมครับ เปิดโขมายังดักได้อยู่ฮะ เปิดอีกทีหนึ่งแล้วเกือบได้ครับไมเฟนโอ้โห เปิดขึ้นมาพุ่งยาวๆมาของโซสวัสดิ์ออกซ้ายเก็บบอลมาเล่นได้ด้วยครับ โยกโยกไปเองแล้วไปแล้วครับโยกโยกอีกต่อโอ้สุดจัดครับตินแล้วฉลับออกหลังครับเปล่าครับเห็นมีเสียงเชียร์ครับโอ้โหอีกสนามก็ดุเดือดเหมือนกันครับมาดูสนามนี้ครับสกอร์ยัง0อยู่ครับ ลูกชื่อเปาพ่อชื่อเปาบุญจิ้นจริงเหรอครับเนี่ยคุณอาทิตย์ FC น้องแม็กค่ะคุณอารยาบอกมาครับ ดูจังหวะนี้ต่อจะหลบไปไม่ได้นะครับโอ้โหฟีฟ่าโดนแย่งแล้วปาดมาโล่งๆยังเซฟได้ครับโอ้เฟิร์สเหนียวจัด โอ้โห ดูภาพช้าตัดมาครับเนี่ยยิงจ่อๆแบบนี้แล้วโอ้ยังเท้าไวอยู่ครับเกือบถลำไปแล้วครับ ดูมาเคลียร์ของโซจะโต้ได้ไหมครับ ทางซ้ายล้มลงไปแล้วฟาวไปก่อนแล้วครับ <laughs> ชื่อจุบุเหรอ
ผมว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยอยู่นะ
ยาวมาเก็บบอลเล่นได้ครับแล้วมาหมายเลข8อย่างน้องแม็กครับ แล้วมาดูแม็กยังบังทางอยู่แล้วเคลียร์ได้ทันนะเฟิร์สออกข้างไปก่อนครับ ก็แล้วจ่ายออกขวาไปครับทางฝั่งของ My Friend ออกขวาไปยังดักได้อยู่หรือเปล่า My Friend เปิดมาโอ้ เวลาเปิด11น้องดีเซล วันนี้มันจัดเลยอ้าวดูเกมของ My Friend ครับ แหมมาดีเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ฮะสามารถชนะทีมโซสปอร์ต B มาแล้วก็มาเจอโซสปอร์ต A ครับ หนีไม่พ้นโซสปอร์ตครับ คุณจีรวันบอกว่าคำหมากชาลีสู้ๆครับคุณบอกว่า My Friend สุดยอดครับโอริสาบอกมา ในสนามมาดูต่อเพชร จ้าเพชรซ่ารถถังฝั่งทนปทุมน้อยเปิดมาแล้วดักได้ครับ คำหมากยังเอาตัวรอดมารอล็อกมาแหวก2 3 3แล้วคำหมากไปออกขวาสวยมากจับบอลแล้วปาดไม่ยิงแล้วเรียบร้อยโอ้ นับหนึ่งแล้วสกอร์จากเจ้าภูมิมิโตมะครับโอ้โหฟีฟ่าจ่ายภูมิยิงนะเดี๋ยวดูภาพช้าทีหนึ่งนี่ฮะฟีฟ่าจ่ายให้ครับไม่ยิงด้วยฮะแล้วให้ภูมิมิโตมะโอ้คุณพ่อ จะมีสปอนเซอร์หรือเปล่าครับพ่อบอยนะฮะ โอ้โหมีสกอร์นัดสำคัญนี่แหละครับเก็บเอาไว้ยิงเหมือนที่คุณพ่อให้กำลังใจลูกครับ ลงน้อยลงมากไม่สำคัญครับแต่ลงแล้วต้องทำให้ได้นี่แหละทัศนคติ attitude สุดยอด attitude ดีมากเรายังไม่ได้ครับประตูตีเสมอครับ นี่ต้องคิดแบบนี้ครับจะลงน้อยลงมากครับสุดท้ายแล้วอ่ะลงน้อยก็ต้องทำให้ดีที่สุดลงมากก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับแค่นั้นเองครับไม่ต้องน้อยใจใดๆนะครับ นักเตะอาชีพชีวิตจริงก็จะมีคนได้ลงมากลงน้อยอยู่แล้วครับทำดีได้ลงมากนะครับเข้าระบบได้ลงมาก ทำดีแล้วไม่เข้าระบบก็ไม่ได้ลงนะครับมันมีหลายอย่างนะครับในการประกอบการตัดสินใจครับ เพราะฉะนั้น สุดจัดแล้วฮะบอกเลยเวลาน้อยๆนะครับภูมิเนี่ยก็ต้องสลับผลัดเปลี่ยนลงน้อยแต่พ่อไม่ซีเรียสครับพ่อคุยกับผมแล้วว่าไม่ซีเรียสเลยนะครับ ลงเท่าไหร่ก็ได้แต่แซนเบิ้ลมาดีให้เพชรครับโอ้โห ลงไปแต่สอนลูกว่าต้องทำให้ดีที่สุดนะลูกโอ้เป็นคำพูดที่ผมซึ้งใจเนี่ยเป็นคำพูดที่ดีดีกว่าคอมเมนต์ที่มันด่างพร้อยต่อวงการฟุตบอลเด็กครับที่คอมเมนต์เข้ามาอะไรแบบนี้ฮะ ตอนนี้น่าจะเป็นประเด็นกันไปแล้วเห็นแชร์กันเพียบแล้วครับ เอ๊นะบอกเลยใครมาจุดประเด็นในเพจผมนะครับคุณจุดประเด็นลบๆเมื่อไหร่นะครับบอกเลยผมจะจุดประกายให้คุณ <laughs> จุดประกายให้คุณนะครับคุณอย่าทำลายวงการฟุตบอลเด็กเลยนะครับแล้วมาดูกันต่อครับในสนามดักได้ แซนกฤษฎากาแซนก็ลงมาแล้วแล้วช่วยจิ้มล้มอยู่ แล้วอีกทีเจ้าเพชรเปิดมายังช่วยดักได้เข้าทางขวาแล้วโอ้ชนกันเองครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับไมเฟนสุดจัดครับ โค้ชบอยบอกแซนสู้ๆนะมาดูแล้วเข้าขวาเจ็ดเป้า เรียบร้อยครับเป่าบุญจิ้นพ่อเป็นคนจีน หมายเลข7ครับตีเสมอได้แล้วครับ โอ้โหเซฟไม่ไหวครับเฟิร์ส สุดจัดครับ สายบอกว่าแซนสู้ๆนะครับคนไปแล้วโค้งไม่ได้ครับโอ้เดี๋ยวภาพช้าตัดมาดูครับเนี่ยครับพุ่งไปแล้วฮุกนิดเดียวครับมันข้ามคานนิดเดียวเองครับโอ้โหชั้นหนึ่งต่อพรบทุกอย่างครับให้ยืมโดยที่ไม่คิดค่าอะไรใดๆครับ จนกว่าจะหารถได้แล้วผมก็หาได้ภายในประมาณเดือนหนึ่งฮะ ก็ออกคันใหม่มาแล้วดู วางยาวๆนะเจ้ารถถังฝั่งทนเพชรซ่าครับตาต้าจับบอลแล้วมาเข้าทางโยกอยู่ยึกไปแล้วยัดเข้ามาแล้วโอ้โหไม่ถึงครับตัวไกลไม่ทันนะตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นแล้วสเต็ปมาฟีฟ่าจ่ายมาตาต้าหลอกยังไม่ยิงครึ่งโยกโยกมุดกลับมาไม่ยิงครับทำมากล็อกไปแล้วสเต็ปออกซ้ายแล้วซัดซ้ายโอ้โหไม่เข้า วัยรุ่นกันน่าสู้คุณอาทิตย์บอกมาแล้วมาดูโยกมาแล้วไมเฟนบุกหนักมาเหลือเกินนะช่วงครึ่งหลังแล้วมาดูเกมโต้ครับโต้คำหมากโยกไปเองแหวกเข้ากลางแล้วยังไม่ผ่านครับซ้ายรออยู่แทงไปสวยมากครับไปเองแล้วตาต้าโอ้ยครับอีกครับคุณทีเจบอกมา ปาเข้าซ้ายแล้วฉลับโอ้มีกระชอกครับนะครับตามกติกาที่ทราบมาแล้วมาดูต่อดักมาได้ครับหมุนมาแหวกสวยครับแม็กออกขวาไปครับจับบอลมาได้ฟีฟ่าดูเกมโต้ไมเฟรนจะโต้แล้ว3-3ลงมาไวครับเข้าขวาขวาโล่งๆยิงเรียบร้อยครับโอ้ยกลายเป็นทางฝั่งของไมเฟรนครับนี่ฮะซัดสุดจัดครับกาหน้าอีกหรือเปล่าเด็กวัยรุ่นกาหน้า11ไหมใช่เปล่า น่าจะใช่ครับภาพช้าเนี่ยตัดมาใช่ไหม11ครับโอ้โห คุณพ่อเป็นชาวกาหน้าครับ ดีเซลทำให้ไมเฟนออกยัง นะโดนดักแล้วครับแล้วดักได้คำหมักทำแล้วซัดคอโอ้ เรียบร้อยโอ้โห ใครนะครับเนี่ย2 เท่าฮะเดี๋ยวกลับมาดูภาพช้ากันอีกทีครับว่าภูมิโตมะหรือเปล่า23ครับโอ้2ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรองเท้าชมพูแต่ไม่ใช่ครับกล้องจับไปไม่ใช่ครับ โอ้โหไม่ใช่ครับ ไม่ยายของเราไปก่อนปหนึ่งว่าอยู่ข้างสนามแล้วโตมาของไมเฟนครับโอ้เร็วลุยเบียดแซะได้ด้วยครับแล้วนี่เคลียร์เลยครับเพชร โอ้มาดูความเร็วครับหมายเลข18โอ้18นี่ไวจัดแล้วยังได้อยู่ครับ สายของคำหมากโอ้ยอะไรขนาดนี้ครับคำหมากคุณเอาไปเลยครับ MVP ในใจผมนะครับคำหมากวันนี้ครับซ้ายถ้าได้แชมป์วันนี้ครับคำหมากนี่ทีเด็ด MVP สำหรับผมนะใครให้อะไรไม่รู้ครับผมเป็นกลางผมเป็นสื่อกลางคำหมากมาดูต่อกระชากแล้วโดนดักฟาวครับ โอ้จะครบ15 ทีข้างหลังแล้วหลอกกระโดดหลอกแล้วซ้ายโอ้โหคำหมากไม่ดูตัวนี้โอ้ยกาหน้าวัยรุ่นโยกวัยรุ่นกาหน้าโอ้โยกเราจะมีนาทีบาปไหมโอ้ฉลับแล้วเข้ามือเจ้าเฟิร์สครับ ช่วยกันเล่นเกมรับกดดันตื่นเต้นกันมากครับซ้ายโยกขวาขวาบางทางยังบล็อกได้อยู่ครับโอ้ดักดีเขี่ยขึ้นมาฝั่งขวาโต้แล้วโต้ของ7 7 7เซนเตอร์โอ้โห มาดูม้วน turn มาสวยครับแต่ออกขวามาจ่ายมาแล้วไม่ทันครับเซนเตอร์โดนบล็อกอยู่ยังเข้าทางรวมกันอยู่ครับปั๊มกันจังหวะนี้ มาดูแสนบางทางมาเข้าทางเพชรจ้ารถถังฝั่งทนปทุมน้อยดักได้เวลาเนี่ยทดเวลาบาดเจ็บอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่เห็นชูนิ้วโบกมือหย่อยๆไม่เห็นครับ3-1แท็กทีมน่าจะจบแล้วน่าจะเข้าไปรอชิงแล้วล่ะครับหรือเปล่าแล้วโค้งโค้งโอ้ยหมดหลุดมือโอ้ไม่มาดูเข้าไปแล้วเกี่ยวได้หรือเปล่าเข้าขวาขวาแล้วจะซัดโยกโยกแล้วติดเฟียสไม่ได้ซัดครับเฟียส สี่กุมารทองโอ้โหแล้วมาดูเกมโตจบเกมเป็นโซระบอดครับกฤษดากาแซนโอ้โห